สวัสดีท่านผู้ชมเรียบซีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสรวิทย์ Channel คนบ้าเกษตรครับ วันนี้มาเก็บเนคทารีนครับท่านผู้ชม นี่ครับลูกแดงๆครับผม ลูกแดงๆแต่ว่ามีแผลนะครับ มีทิฏฐิครับลูกนี้ ไม่ดีเท่าไหร่เดี๋ยวไม่งั้นก็ไปคัด ไปคั้นน้ำครับ คั้นน้ำสดนะครับ โอเคครับผม ทานข้าวครับท่านผู้ชมมาทานข้าว มามามา ทำกับข้าวเหมือนโรงทานนะครับเยอะครับวันนี้ ทานข้าวกันครับ อันนี้จะเป็น
นี่ก่อนให้ลูกงอกเนี่ย
อ่อมนะ อ่อมนะครับอันนี้จะเป็น
ใครใคร
หมกไข่นะครับ แล้วก็ตามที่เห็นนะครับท่านผู้ชม
จำรถจำรถ
มาทานข้าวมาทานข้าวเสร็จลุยงานต่อนะครับ นี่ครับนี่เก็บเสร็จเรียบร้อยนะครับ จะเป็นไซส์หกสิบห้านะครับท่านผู้ชม คัด ลูกเฉพาะลูกแดงๆนะครับ แล้วก็ลูกใหญ่ๆเขียวๆไว้เหมือนเดิมนะครับ นี่ก็ร่วงเต็มดินครับผม เพราะว่าลูกที่ไม่สมบูรณ์เราก็จะคัดทิ้ง นี่ก็ยังไม่เต็มครับ นี่ก็ยังไม่เก็บครับ เหลืออีกรอบหนึ่งก็หมดเรียบร้อยครับ ประมาณเหลืออีกรอบหนึ่งก็จะหมดพอดี เก็บหมดต้องทำความสะอาดต้นครับ เพราะว่าปล่อยให้มัน อยู่ในต้นไม่ดีครับผม เดี๋ยวก็จะเป็นเชื้อรา นะครับต้นเนคทารีนก็จะ ก็ตาย ถ้ามันเป็นเชื้อราขึ้นมายากครับผมต้องตัดทิ้งอย่างเดียว ไม่งั้นก็ปล่อยให้ยืนต้นตายนะครับ สารลูกก็ประมาณนี้แหละครับท่านผู้ชมสีแดงนะ พร้อมเก็บแล้ว ลูกใหญ่ไซส์พอดีอันนี้ก็ยังไม่เก็บครับยังเล็กอยู่เลย ส่วนนี้ก็ใหญ่ ตรงไหนที่มันไม่โดนแสงก็จะเป็นสีขาวนะครับท่านผู้ชม เป็นสีขาวนะครับ ใบที่มันปิดมิดชิดก็จะเป็น สีขาวนะครับยกตัวอย่างตรงนี้นะครับ นี่เราเปิดแสงออก ถ้าบางส่วนเขามีเวลาเขาก็จะเปิดแสงออก ตัดใบออกตัดกิ่งออกนะครับ กิ่งไหนที่มันปิดมิดชิดนะครับตรงไหนที่รกก็จะเปิดออก เปิดให้ให้แสงหรือว่าอากาศเข้าไปแล้วก็ลูกมันจะแดงครับ ท่านผู้ชมดูตรงนี้ครับผม ตรงนี้จะเป็นใบที่มันปิดมิดชิดนะครับ แล้วก็ผมเปิดออกมันก็จะเป็นสีขาวแบบนี้นะครับเพราะว่าใบมันปิดนะครับมันไม่ได้แดง ตรงไหนที่โดนแสงแล้วก็ทำลายนะครับผิว ยกตัวอย่างตรงนี้ นี่ท่านผู้ชมดู ตรงไหนโดนแสงแดดเผามันก็ ถ้ามันสุกมากนะครับหวานมาก ตรงนี้มันปิดเยอะก็เปิดออก ก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม นี่จะเป็นสวนเนคทารีน สวนลูกพีชก็บางสายพันธุ์ก็ เก็บไปหมดแล้วนะครับแต่ว่าบางสายพันธุ์ก็ยังไม่เก็บ สายพันธุ์ก็หลากหลายสายพันธุ์ครับผม บางสายพันธุ์ก็ไม่เหมือนกัน บางสายพันธุ์ก็เก็บพร้อมกัน บางสายพันธุ์ก็ข้างในสีขาวแล้วก็ข้างในสีเหลืองนะครับ แล้วแต่นะครับผม บางสายพันธุ์ก็ข้างในก็สีแดงครับแดงจัดเลย มันเลือดเลย รสชาติก็ต่างกันครับ สีเหลืองส่วนมากก็จะเปรี้ยวนะครับ เปรี้ยว ส่วนสีแดงก็ จะหวานกับสีขาวก็จะหวาน นี่ครับ นี่ ลูกนี้ก็ โดนใบปิดแสงนะครับ มันก็จะเป็นสีขาว ส่วนนี้ก็จะเป็นสีขาวเพราะว่า มันไม่โดนแสงอะไรเลย ส่วนพวกนี้ก็ โดนแสงเยอะครับ ก็เลยเป็นสีแดง สีสวยครับผมถ้ามีโอกาสนะครับ ก็จะเปิดแสง เปิดแสงก็ไม่ยากครับผมตัดทิ้งหมดเลยครับเนี่ย ตัดตัดตัดเปิดออก นี่ครับนี่ไม่โดนแสง ก็จะเป็นสีขาวอันนี้ก็ไม่โดนแสง ฝั่งนี้สีสวยครับ สีสวยงาม สีแดงจี๊ดเลย จี๊ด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  โอเคครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมท่านไหนชมคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปครับผม เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย